ในโลกที่เต็มไปด้วยภาพลวงตาและความฝันที่ถูกสร้างขึ้นบนหน้าจอสมาร์ทโฟน ใครบางคนอาจจะดูเหมือนเทพเจ้าความมั่งคั่ง คนที่ดูเหมือนจะมีทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นรถสปอร์ตหรู เสื้อผ้าแบรนด์เนม และชีวิตที่รายล้อมไปด้วยความหรูหรา แต่เบื้องหลังภาพที่สวยงามเหล่านั้น บางครั้งกลับซ่อนเรื่องราวที่มืดมนกว่าใครจะจินตนาการได้ และหนึ่งในเรื่องจริงที่เขย่าโลกออนไลน์มากที่สุดในยุคนี้ก็คือ เรื่องของชายที่มีชื่อว่าฮัสปัปปี้หรือชื่อจริงว่ารามอนโอรูรันวา แอบบาส ชายชาวไนจีเรียที่โลกเรียกว่ามหาเศรษฐีแห่งอินสตาแกรมและราชาแห่งความฟุ่มเฟือย โดยเรื่องราวของชายคนนี้เนี่ยครับเขาเริ่มต้นในครอบครัวที่ยากจนในเมืองลากอส ประเทศไนจีเรีย เขาได้เติบโตในสลัมที่เต็มไปด้วยความฝันที่ยังไม่สมหวัง บ้านของเขาเล็กจนแทบไม่มีที่นั่งกินข้าวพร้อมกับครอบครัว พ่อของเขาเนี่ยครับเป็นคนขับแท็กซี่ ส่วนแม่เนี่ยครับขายของเล็กๆน้อยๆตามตลาดนัด ซึ่งในวัยเด็กเนี่ยครับฮัสปัปปี้เป็นเด็กที่ชอบแต่งตัวเป็นอย่างมาก เขามักใช้เวลามองตู้โชว์เสื้อผ้าแบรนด์เนมในห้าง แต่ทว่าตอนนั้นเนี่ยครับเขาก็ไม่มีปัญญาที่จะเดินเข้าไปซื้อฮัสปัปปี้เนี่ยครับเขาฝันอยากที่จะเป็นคนรวย อยากหลุดพ้นจากชีวิตที่ต้องต่อสู้ทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้เข้าสู่วัยรุ่น เขาเริ่มมองเห็นเส้นทางลัดในการเปลี่ยนชีวิต เขาเริ่มติดต่อกับกลุ่มคนที่ทำงานผิดกฎหมายในโลกออนไลน์ และได้เรียนรู้เทคนิคการหลอกลวงทางด้านอินเทอร์เน็ต และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาฮัสเนี่ยครับก็ได้ปลอมอีเมล ไปจนถึงการสร้างเว็บไซต์ปลอม เพื่อหลอกให้คนโอนเงินเข้าบัญชีของตนเอง ซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยครับโลกไซเบอร์ก็ยังไม่มีกฎหมายที่เข้มงวดมากพอ มันจึงทำให้ฮัสปัปปี้เนี่ยครับสามารถสะสมจำนวนเงินมากมายอย่างรวดเร็ว จากเด็กสลัมเขาได้กลายเป็นชายที่ได้เริ่มมีเงินในกระเป๋ามากพอที่จะใช้ชีวิตแบบที่เขาใฝ่ฝัน เขาเนี่ยครับได้ทำการซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนม ซื้อรองเท้ากุชชี่ กระเป๋าหลุยส์วิตตอง และนาฬิกาโรเล็ก จากนั้นเนี่ยครับเขาก็ได้เริ่มถ่ายรูปลงอินสตาแกรม โดยภาพแรกที่เขาโพสต์เนี่ยครับอาจจะดูเหมือนคนธรรมดา ที่อยากจะโชว์ของใหม่ๆ แต่เมื่อยอดไลค์เนี่ยครับเพิ่มขึ้น ผู้ติดตามเนี่ยครับก็เริ่มมากขึ้น มันจึงทำให้ฮัสปัปปี้เนี่ยครับเริ่มตระหนักว่าภาพเนี่ยครับสามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้ มันจึงทำให้ภาพของเขาเนี่ยครับได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคน และเชื่อว่าถ้าเขาทำได้คนอื่นก็ทำได้เช่นเดียวกัน แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าเงินทั้งหมดนั้นมาจากการโกงผู้อื่นฮัสพัปปี้ได้ทำการย้ายออกจากไนจีเรียไปอยู่มาเลเซีย จากนั้นจึงค่อยย้ายไปที่ดูไบ เมืองที่กลายเป็นสวรรค์ของมหาเศรษฐีทั่วโลก เขาทำการเช่าคอนโดสุดหรูในตึกระดับสูงสุด มองเห็นวิวทะเลและตึกเบิร์จคาลิฟา เขาใช้ชีวิตเหมือนราชา มีคนขับรถส่วนตัว รถโรลส์รอยซ์และเฟอร์รารี่จอดเรียงอยู่ในโรงจอดรถ เรียกได้ว่าในชั่วโมงนั้นนี่ครับเขาได้ใช้เงินมากกว่าคนทั่วไปหลายสิบเท่า ส่วนในเรื่องของ อินสตาแกรม ของเขานี่ครับก็เต็มไปด้วยรูปภาพที่มีความเปล่งประกาย สีทองจากห้องพักสุดหรู และการเดินทางไปทั่วโลก เขาเนี่ยครับได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตในฝันที่ทุกคนเนี่ยครับอยากมี แต่ทว่าในขณะเดียวกันนั้น ทางด้าน เอฟ บี ไอ เนี่ยครับและหน่วยงานสืบสวนจากหลายประเทศก็เริ่มจับตามองดูเขาอย่างใกล้ชิด ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยครับได้ทำธุรกรรมการเงินจำนวนมากมายมหาศาลที่ได้ไหลเข้ามาในบัญชีของเขาโดยไม่มีที่มาอย่างชัดเจน แถมทางด้าน เอฟ บี ไอ นี่ครับก็ยังพบว่าเครือข่ายของ Hushpuppi นี่ครับเกี่ยวข้องกับการหลอกลวงทางด้านอีเมลในรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่า Business Email Compromise หรือ บี อี ซี ซึ่งเป็นการแฮ็กอีเมลของบริษัทต่างๆทั่วโลก และส่งใบแจ้งหนี้ปลอมให้กับผู้บริหารบริษัทให้โอนเงินไปยังบัญชีที่ทุกคนเนี่ยครับควบคุมเอาไว้แล้ว เงินหลายล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยครับได้ถูกโอนมาในบัญชีต่างๆของพวกเขาอย่างแนบเนียน การสืบสวนเนี่ยครับกินเวลาหลายปี เพราะว่าเครือข่ายของเขาเนี่ยครับกระจายไปทั่วประเทศ ทั้งในแอฟริกา เอเชีย ยุโรป และตะวันออกกลาง ในขณะที่โลกเนี่ยครับยังไม่รู้ความจริงว่าฮัฟบัปปี้เนี่ยครับยังคงใช้ชีวิตอย่างหรูหรา เขาเนี่ยครับกลับโพสต์ภาพตัวเองกับรถหรู ไม่ว่าจะเป็น ลัมโบกินี โรลส์รอยซ์ พร้อมกับแคปชั่นว่า God's Plan หรือนี่คือแผนของพระเจ้า เขาได้ทำการเดินทางโดยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว และใช้เงินเหมือนมันไม่มีวันหมด และหลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ได้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีผู้ติดตามมากกว่า สอง ล้านคน ทุกคนนี่ครับชื่นชมความสำเร็จของเขาโดยไม่รู้เลยว่าทุกอย่างนั้นได้ถูกสร้างขึ้นจากการโกงและเมื่อเวลาได้ผ่านไปทางด้าน เอฟ บี ไอ นี่ครับก็เริ่มรวบรวมหลักฐานและได้ทำการเข้าจับกุมเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบ ที่โรงแรมหรูในดูไบ โดยทางด้านตำรวจเนี่ยครับก็ได้บุกเข้าห้องพักของฮัสปัปปี้ในตอนกลางคืน พวกเขาเนี่ยครับพบเอกสารธุรกรรมการเงินมากกว่า หนึ่งแสน รายการ และยังพบรายชื่อเหยื่อมากกว่า สอง ล้านคนทั่วโลก ซึ่งมูลค่าเนี่ยครับมากกว่า สี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ต่อมาเนี่ยครับหลักฐานทั้งหมดนี้ก็ได้ถูกยึดไปพร้อมกับรถหรูนาฬิกาแบรนด์เนมนับสิบเรือน ภาพจากกล้องวงจรปิดในตอนที่เขาถูกจับนี้ก็ได้ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก และได้กลายเป็นหนึ่งในข่าวไวรัลที่ใหญ่ที่สุดในปีนั้น จากชายที่เคยถูกมองว่าเป็นแรงบันดาลใจได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหลอกลวงในยุคดิจิทัล เขาได้ถูกส่งตัวไปยังสหรัฐอเมริกาเพื่อดำเนินคดีในข้อหาฟอกเงินและฉ้อโกงไซเบอร์และหลังจากการพิจารณาคดีแล้วฮัสปัปปี้เนี่ยครับก็ได้ถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา สิบเอ็ด ปี และถูกส่งใบชดเชยใช้ค่าเสียหายให้กับเหยื่อหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ ภาพของชายที่เคยนั่งรถหรูกลับกลายเป็นภาพของนักโทษในชุดสีส้ม นอกจากนี้เขาก็ยังเคยโพสต์ข้อความไว้ในอินสตาแกรมว่า อย่าอิจฉาผม เพราะคุณไม่รู้ว่าผมต้องผ่านอะไรมาบ้าง เพื่อได้สิ่งนี้มา ซึ่งต่อมาข้อความนี้ก็ได้ถูกแชร์ซ้ำไปทั่วโลก พร้อมคำพูดว่า ใช่ไม่มีใครรู้จริงๆ ว่าคุณโกงใครเพื่อได้สิ่งนั้นมา และหลังที่เขาโดนจับเนี่ยครับโลกก็เริ่มตั้งคำถามกับภาพลักษณ์ของความร่ำรวยในยุคของโซเชียล ว่าเราเนี่ยครับยังเชื่อในสิ่งที่เห็นอยู่บนหน้าจออยู่หรือเปล่า เพราะว่าทุกวันนี้ใครๆนี่ครับก็ยังสามารถที่จะสร้างภาพลักษณ์ของความสำเร็จได้ แม้จะไม่มีความเป็นจริงอยู่เบื้องหลังเลยก็ตาม โดยเรื่องราวของฮัสปัปปี้นี่ครับจึงได้กลายเป็นเครื่องเตือนใจที่ทรงพลังว่าความร่ำรวยที่ไม่มีรากฐานความเป็นจริง ย่อมไม่ยั่งยืนเสมอไป แม้เขาเนี่ยครับจะเคยให้ทุกอย่าง แต่สุดท้ายนี่ครับสิ่งเดียวที่เขาเหลือก็คือชื่อเสียงที่ไม่มีใครอยากจะจำกับชีวิตในคุกที่ไม่มีใครอิจฉา และที่น่าขมขื่นที่สุดเนี่ยครับก็คือเขาเองเนี่ยครับก็ยังคงเชื่อว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด เพราะว่าในใจลึกๆเนี่ยครับเขามองว่าเขาแค่เล่นเกมบนโลกที่เต็มไปด้วยคนที่อยากรวยไวเท่านั้น แต่ในเกมของความโลภไม่มีใครชนะได้ตลอดไป ในโลกออนไลน์อาจจะสร้างชื่อเสียงให้ใครในชั่วข้ามคืนได้ แต่ก็สามารถทำลายทุกอย่างในพริบตาได้เช่นเดียวกัน โดยเรื่องราวของฮัสพัปปี้เนี่ยครับจึงไม่ใช่แค่เรื่องของชายคนหนึ่งที่ได้หลอกลวงไปทั้งโลก แต่ยังเป็นภาพสะท้อนของสังคมยุคใหม่ ที่พร้อมจะเชื่อสิ่งสวยงามก่อนที่จะตรวจสอบความเป็นจริง และสุดท้ายนี้ก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของภาพลวงตา ที่ตัวเองเนี่ยครับช่วยกันแชร์ต่อโดยที่ไม่รู้ตัวนั่นเอง และก่อนที่จะจากกันไปนั้นก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามมาไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับช่อง The List กันด้วยนะ <laughs>